มาครับผมเข้าเกมมาแล้ว Roblox โอ้โหรูปภาพนี่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเกมอะไรนะครับโอ้โหเข้ามายิงกันแล้วเหรอสวัสดีครับชาว BadNessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza นี่กันในเกม Roblox <laughs> โอ้เห็นรูปนี่คือยังไม่รู้เลยนะครับว่าคือเกมอะไรนี่คือผมไม่รู้จริงๆนะฮะโอ้โห ไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่านี่มันคือเกมอะไรแล้วมันไม่มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับแต่ละด่านจะ4นาทีมี 12 Operator Class Customize ด้วยครับว่าสามารถแต่งได้ด้วยโอ้โหต้องลุยแล้วล่ะครับผมนะฮะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดกระดิ่งนะครับ Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับคนโอเคไปลุยดีกว่าคนเล่นอาจจะไม่เยอะมาก22 คนไม่เป็นไรอยากลองเล่นดูครับไม่รู้เลยครับว่าเกมอะไร <laughs> มาครับผมเข้าเกมมาแล้ว Roblox โอ้โหรูปภาพนี่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเกมอะไรนะครับโอ้โหเข้ามายิงกันแล้วเหรอ ใจเย็นดิพี่ Operation Time อ่ะอันนี้คือเราเล่นเลยปะหรือว่ายังครับมี loadout ด้วยมี MC M M4A1 กับ HK416 ครับ ฝั่งการมี HK416 อ๋อกับโค9มม G17 กับลูกซองนะฮะ shorty อ๋อ M870 shorty ด้วยแม่ P2000 กับ G22 นะฮะ map House นะครับ เฮ้ย เลือกฝั่งด้วย เราอยากเล่น Defense Defense Accept Defense นี่ไง เฮ้ย มีตัวให้เลือกเนี่ยครับ มี Tower Trapper Phoenix Ghost Guard Lord Lord นี่ผมรู้ว่าตัวอะไร Armor โอ้ Armor เขามีถึง4เลยนะทุกคนนะ ผมเล่นอะไรดีวะ Trapper Tower Ghost ไหม Ghost แบบวิ่งไว อ๋อวุฒนี่ไง โอ้ต้องรีบเลือกทุกคน นี่กัน Confirm loadout เฮ้ย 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 มาว่ะทุกคน เฮ้ย กด G ได้ด้วย เปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ที่มาตอนไหน อ๋อ แล้วคือถ้าตายแล้วคือตายเลย คือผมยังไม่รู้แมปเลย โอ้ชุดนี้บอกเลยว่าไม่รู้นะครับว่าตัวอะไร ใส่หมวกอย่างนี้เอ้ยรอดูกล้องได้ด้วย อ๋อ ใจเย็น <laughs> คือมันวิ่งมาตอนไหนวะ ผมยังงงแล้วนี่เขาเล่นอะไรกันเนี่ย เอ้าใส่หมวกเหมือนกันด้วยนะ เฮ้ย ดูดีอยู่นะฮะ ดูดีอยู่นะ นี่คืออ๋อ setup time ใช่ไหม เอ้า setup time แต่อ๋อ เมื่อกี้คือ setup time แต่แม่งมีคนวิ่งเข้ามาแล้วยิงผมตาย อะไรกัน oh my god ฮะ เฮ้ย มีการวางระเบิดแล้วเข้าไปด้วย เปิดจุดแล้วโดดลงมาโดนยิงตายครับผม และหนึ่งศพครับผมเก็บไปทางจากทางฝั่ง X-Tag ครับผม ตอนนี้นะครับเหลือแค่ มันชื่ออะไรวะทาชันก้าไม่ใช่ทาชันก้าไม่รู้ตัวอะไรนะครับตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้เราดูฮะ map house map house นี่อ๋อโอเครู้แล้วครับ map อะไรฮะ นี่ศัตรูเหมือนจะ เดินเข้ามานะครับมีเสียงเจอหน้ากันจริงครับเข้าหัวครับผมไปหนึ่ง kill ครับตอนนี้ฝั่งกันและฝั่งบุกเหลือแค่1-1เท่านั้นครับตอนนี้ฝั่งบุกบอกว่า ฉันจะทำยังไงดีครับจะลงข้างบนจะลงจากช่องดีไหมถ้าลงไปอาจจะเจอโดนยิงครับมีการ peek นะฮะมีการ peek มองนะฮะซึ่งฝั่งเรานี่เดินโอ้โหเฉียวไปเฉียวมานะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ ยังไงกันดีฮะตอนนี้ <laughs> พี่เขาเดินชิวเลย <laughs> พี่เดินชิวจัดๆเลย <laughs> วันนี้เขาเดินแบบมีการเล็งนะฮะไอ้เป็นการบุกครับเป็น GIGN นะครับอาจจะเป็นไม่ทรีก็มูติเบตนะอาจจะเป็นลุกไม่ก็ ด็อกก็ได้นะที่อยู่แบบกำลังไปเล่นฝั่งบุกแทนนะ เปิดนะตอนนี้มีการเล็งนะครับ ส่วนคุณทาชันก้าผมนะ Kingdom of Persia นะครับยังเดินเล่นอยู่เลยนะครับจุดวางระเบิดมีแค่จุดเดียวจุด A เท่านั้นนะตอนนี้ ยังไม่ยิงกันจะยิงกันไหมเนี่ยวันนี้ถามจริง เหมือนตัดสินใจฮะจะลงไหม ไม่ครับ <laughs> เพื่อนเราก็เดินเล่นแล้วฮะบอกว่าอ่ะอยู่ไหนเพื่อน ผมเดินเล่นแล้วนะ ผมเดินเล่นแล้วนะ ยังไม่ลงไหม <laughs> จะได้ยิงไหมวันนี้ เฮ้ยเล่นโดรนนะทุกคน เล่นโดรนนะฮะ เฮ้ยมีการกระโดดด้วยมีการกระโดดดูด้วยว่ามีวัด เดี๋ยวไปโดนมันเหมือนแมงสาบจ้ะ <laughs> มีการยิงฮะตอนนี้มีการยิงเกิดขึ้นครับเหมือนจะรู้ครับว่าศัตรูอยู่ข้างบนครับแต่ยิงไปไม่มีประโยชน์ครับ ตอนนี้เอาโดนแมงสาบลงไปแล้วนะฮะตอนนี้โดน แมงสาบลงไปแล้วนะ เหมือนจะรู้ตัวหรือเปล่าครับนี่เขายังเล่นโดนแมงสาบอยู่นะ มีการถือปืนพกนะฮะ ยังไงกันดี อุ้ยมีแฮชเอ้ยมีซอฟต์วอลด้วยนะตอนนี้มีการเล็งเรียบร้อยครับยิงโอ้โหเป็น1 kill จากฝั่งแอคเทเกอร์ครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆ นะครับไม่ได้เรียนฟอร์สอะไรเลยนะครับ โอเคนี่คือต้องรอลุยต่อจะเอามาเล่นแค่เกมเดียวเองเหรอ อ๋อเลือก map เลือก map Amazon ผมขอเล่น Defender อีกทีหนึ่งนะครับขอแก้ตัว Tower เอ้ย Tower มี HK416 ด้วย อ่ะ โอเคลูกซองแล้วกันอ่ะฮะมา Defender yeah โอ้ฝั่งนู้น <laughs> 5 คนเลยครับฝั่งผมมีแค่3 คนเองอะอะไรกันครับเนี่ยโอเค เปิดครับ โอเค ระเบิดอยู่ A นะฮะมันจะมีคนวิ่งเข้ามาไหมเนี่ยอ๋อ set up time ครับ โอเคฮะเราระวังไว้ก่อนครับระวังไว้ก่อนมันยอดดีฮะ โอเคอันนี้เคลียร์ผมยังไม่รู้ map เลยเนี่ย map อะไรวะเนี่ย ขึ้นข้างบนยังไงอ่ะ มีโดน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  ปิดประตูก่อน reload นี่กระสุนขึ้นข้างบนด้วย เฮ้ยมีคนมาเหรอ โอเค set up time ครับ เอียงได้นะฮะ โอเคเอียงได้เอียงได้ มาแล้วครับ นั่งรอครับทุกคน โอเค เสียงอยู่ข้างหน้าเลยปะอ๋อเพื่อนเราเองปะ เล่นยากอุ้ยมีคน ยิงครับทุกคนเก็บสองศพครับทุกคน reload reload เร็วๆเพื่อน โอเคสองศพสวยโหสวยจริงๆ โอเค peek ยิงครับ peek ยิง โหลดควัน2 ต่อ 2ครับตอนนี้ ขวาเหมือนจะมีปะ ศัตรูปะ ขวาเคลียร์ โอ้ยิงแล้ว <laughs> ซ้ายเคลียร์ เมื่อกี้น่าจะโลอยู่นะอ่ะโดนอยู่ครับโดน damage อยู่ครับ โดน damage เลือดเหลือครึ่งหลอดครับตอนนี้เป็นการต่อสู้ครับ เป็นการต่อสู้ระหว่างแล้วเพื่อนผมอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ข้างบนนะเอากำลังดูกล้องลืมมาดูกล้องได้นี่หว่า มีการเล่นโดรนอยู่นะครับมันอยู่ห้องข้างล่างเพื่อน เพื่อนลงมาเอาลูกซองมาแล้วครับ เหมือนจะรู้ตัวแล้วและแอนแนนครับสวัสดีเรียบร้อยครับผมสวยงามครับ ไงชนะละเมื่อกี้ได้ยินทั้งสองตัวเนี่ย <laughs> แล้วมันก็ตัดจบอย่างนี้เลยนะครับก็คือเล่นแค่เหมือน1เกมใครชนะใครแพ้เราเล่นฝั่งบุกกันบ้างดีกว่าเนาะ map House ครับมา Attack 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 มีอะไรบ้าง Assault Breacher Scout อันนี้อ่านว่าอะไร เอ มีบิดด้วยG36 HK FAMAS MP5 Breacher MP5 นี่ดีกว่า Breacher เล่นเป็น FAMAS อ่าฮ่า ได้อยู่มา map House นะครับ map House ก็ถ้าดูก็เหมือน map House ใน Six Siege เลยครับผม โอเคครับผม เรามีอ้าวโดรนครับนี่ไงโดรน อ๋อมันโยนอย่างนี้นะฮะ ผมบังคับยากด้วยนะทุกคนไม่ใช่บังคับอ๋อบังคับตามมุมของเรานะโอเค แล้วเข้าไงอ่ะโอเค อ๋อต้องไต่ครับผมว่าต้องไต่ฮะมี spawn peek ป่ะเนี่ย ต้องไต่ปะหรือยังไม่เริ่ม อ้าวแล้วพี่มีโดรนมาให้แล้วผมจะไปยังไงอะ ปึ๊บ ผมว่าน่าจะยังไม่เปิดประตูผมว่ายังไม่เปิดประตู โอเคเพื่อนเราเจอแล้วพี่โดนพี่อ๋อนี่ไงเปิดแล้วครับ โอเคโอเค โอเคโอเคไม่มี scope นะฮะ ขึ้นบนกับเพื่อนครับ มีระเบิดปะ เฮ้ยมัน reinforce ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งจัดจัดอ้าวเรามี shield ด้วยทุกคน โอ้โหเอามาทำไมเนี่ย เพื่อนมาเปิดแล้ว reload เฮ้ย reload ได้ด้วย อ๋อให้มันเต็มครับทุกคน เพื่อนลงแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนจะเจาะว่ะ เฮ้ยมันเจาะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยครับ มีสโมกด้วย อ๋อนี่เจาะไม่ได้ครับ โอเคห้องนี้เคลียร์ฮะ อ้าว โอเคศัตรูฮะ โอ้โชคดีที่ยิงนะเนี่ยคือ เหมือน <laughs> ขวาปะ โอ๊ด โอ้ยยา โดนไม่เช็คครับทุกคน <laughs> เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเอาแล้ว เพื่อนยังไม่เข้าเหรอ เฮ้ยเกมจริงจังอยู่นะ คิดว่าเกมนี้ไม่จริงจังนะจริงจังอยู่นะทุกคนผมว่าได้อยู่นะ เอา อ๋อระเบิดนี่คือเราสามารถติดได้เลยครับที่ไหนก็ได้ที่ไม่มี reinforce ก็ต้องใช้ตัวที่เจาะ reinforce ต้องเจาะ อ๋อเจาะเป็นเหลี่ยมนี้เลยนะ ผมว่าอยู่หลังพี่อะ เล่นโดรนว่ะ ผมอยากรู้ว่าโดรนมันสามารถเดินทะลุได้ไหม เดินทะลุแบบบันได อะไรอย่างงี้ใต้ประตู ติดระเบิดแล้วครับ ยังไงดีครับเพื่อน การเล่นโดรนไปแล้วครับตอนนี้ เราดูศัตรูได้นะครับ โหดูท่าเดินด้วย มีการยิงครับตอนนี้ศัตรูมาดักนะฮะ เหมือนจะเปิดประตูไปปะ มันไม่บอกไม่ได้เนาะ มีการใช้โดรนนะฮะศัตรูก็เหมือนเห็นนะฮะ โอ้มีการดักครับตอนนี้มีการยิงเรียบร้อยครับผม Defender win ครับแม่ โอ้โดนดักทีคือแบบแป๊บเดียวตายแน่นอนนะฮะ Attack อีกสักทีมีตัวอะไรเล่นมั่งMobility อ๋อแบบเน้นรวดเร็วทันใจ MP9 เอ้ยลองเล่น Assault ดิ Assault M41 ไปทุกคนลุย Set up time อ๋อ <laughs> อ๋ออเมซอนนี่คือตึกอเมซอนเหรอครับ โดนนี่อ๋อโดนเข้าไปได้ปะอ๋อโดนเข้าไปได้ครับอ๋อไปดูอ่ะเอาโดนไปดูก่อน ฮึบโอเคกระโดดได้นะติ๊กอะไรได้ไหม ไม่ได้นะเหมือนจะกดปุ่มอะไรไว้แล้วมันเข้าไปยังไงอ่ะ อ๋อ โอ้ยเข้าอ๋อมันเข้าได้เลยเหรอ อ้าวอะไรเนี่ยเพื่อน โดนนี่มาขับยากอะทุกคนนะ ฮึบอ๋อมันทะลุประตูได้เลยฮะอ๋อ เอาอะไรเนี่ยโอ้ยบังคับยากมากโดน อ่ะโดนยิงพังไปแล้วอ่ะ ผมว่าศัตรูน่าอยู่ข้างหน้าเลยครับ ตอนที่ผมดูเมื่อกี้นะอันนี้คือเรากด B โอเค ปั๊ม โดนเราหมดแล้วด้วยโดนพังแล้วอ่ะ รีโหลด มีคนอยู่อ่ะผมได้ยินเสียง อ่ะกด C ทีมันไปนอนเลยเหรอ เอาเพื่อน อ่ะโอเค ต้องบีดว่ะ โอเค เฮ้ย นึกว่ากับดัก สวยเพื่อนๆ มีป่ะ อุ๊ยได้ยินปั้งหนึ่งแล้วแบบ หันไปยิงไม่ทันครับ บ้าเอ้ย เพื่อนมันอยู่ชั้นล่างแล้วอ๋อ defuser อยู่กับเราอ๋อ defuser คือคนละอันด้วยนะ อ๋อคือมันอ๋อมีระเบิดทุกคนมีระเบิดหมดโอเค เป็น map ที่งงๆเหมือนกันนะ มีการย่องนะครับ มีการย่องนะฮะตอนนี้ เกระเบิดแล้วฮะตอนนี้ เห็นระเบิดแล้วด้วยขับรถแล้วลูกซองยิง <laughs> ฝั่งบุกเล่นยากอยู่นะ ยากเพราะ map นี่แหละ <laughs> map house กันอีกแล้ว ขอ defense เอาเล่นตัวที่ยังไม่เล่นมั่งแล้วกัน การ์ดนี่คืออะไรอะการ์ด AK เฮ้ย เจ๋งจัง การ์ดเหรอ Setup time ครับ สรุป setup time มันไม่สามารถเดินได้และไอ้ที่มันเวิงวิ่งเข้าเวิงที่มันวิ่งเข้ามาตอนนั้นคืออะไรวะ โปเหรอหยังวะ เนี่ยคือมันยิงข้างนอกอันนี้เข้าใจครับ อ๋อ เปิดประตู แล้วเปิดด้านนี้วะเนี่ย อ๋อตรงนี้มันสามารถไอ้นี่ได้นะฮะ เรามี gadget อะไรติดไหมอ๋อเนี่ยดูกล้องเนี่ย ก็ยังเอียงได้เลยเหรอครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ โอเค reload ได้ด้วยนะ อ๋อ ก็ reload ให้กระสุนเต็มไง ให้เป็นแบบ 31 นัด อ๋อ เจ๋งอยู่นะ เดินมาแล้วครับ เรียน อุ้ย reinforce อย่างนี้เลยเหรอ แปะจึงเดียวเลยเหรอ มีคนระเบิดละ มาดิครับพี่ ได้หนึ่งตัวผมการคนเดียวเนี่ย โอเค แปะ reinforce แปะ reinforce แปะ reinforce ครับ โอเค อันนี้ยิงทะลุไม่ได้ครับ ดักรอครับทุกคน มันลุกยังไงวะ <laughs> โอเค อ๋อกด shift นะ ผมกด shift แล้วกันนะ น่าจะง่ายกว่า ตอนนี้มันสามารถเข้าได้2ทางครับ 20 วิครับ นี่ไงล่ะเพื่อน ตายไหม ไม่ตายด้วย reload รอ 8 วินาทีสุดท้าย ผมว่าผมชนะเว้ย ปั๊ม สวยครับผม โอเค ไปชัยชนะที่ ระเบิดตาย วันนี้คงไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับอะไรนะ Roblox Operation Siege นะครับ ก็เป็นหนึ่งเกมที่ ก็สนุกดี <laughs> สนุกแหละนะฮะ มีความสุขของมันแหละนะฮะ แม้ว่ามันจะเหมือนเกมอะไรบางเกมไปสักหน่อยนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วย วันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย